สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพรีม channel อีกเช่นเคยแล้วนะคะวันนี้อยู่กลางทุ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพรีมจะพาเลาะทุ่งค่ะเดี๋ยวพรีมสิพาคุณผู้ชมมาอ่าเลาะทงเลาะทาเนาะค่ะเดี๋ยวพาไปเบิงเขาเนาะค่ะตอนนี้พิมพ์ก็ยืนอยู่ฟังสาค่ะคุณผู้ชม ฟังสาสาใหญ่เพิ่นค่ะสา สาโครงการค่ะ เป็นโครงการเคยมาถ่ายทำคลิปตอนที่เพิ่นขุดสาเนาะค่ะเป็นสาของน้องชายก็อยู่ติดกันนะคะกับกับไร่นาของพิมพ์เนาะค่ะอ่าเดี๋ยวพิมพ์สิพามาเบิงเพิ่นปลูกอีหยังไว้แน่เนาะค่ะอ่าเดี๋ยวเฮาเฮาไปเบิงพร้อมกันเลยค่ะค่ะ สาใหญ่ค่ะพี่น้องโอ้ยแต่อ่อนซ้อนหลาย ที่แรกพิมพ์ก็ว่าสิเฮ็ดคือกันล่ะค่ะว่าสิขุดสาใหญ่คือกัน เทิงเสียดายที่ดินแหมค่ะ เทิงเสียดายที่ดินเทิงกะ ใจบ่ใหญ่พอเนาะ พิมพ์เนี่ยใจบ่ใหญ่พอค่ะพี่น้อง เบิ่งดูน้องชายเลาใจใหญ่แหม น้องชายพิมพ์เลาใจใหญ่เบิ่งเลาขุดสาใหญ่แหมค่ะพี่น้องเห็นแล้วอ่อนซ้อนนำเพิ่น โอ้ยอ่อนซ้อนค่ะอันนี้มันปลูกบักม่วง เพิ่นหวงกะลงค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาย่างเบิ่งไปนำกันค่ะ มีอีหยังแหน่ เราลงไว้ฝนตกมาเราก็ดูดูน้องชายก็ได้ ปลูกตะไคร้ค่ะ ปลูกตะไคร้ อ่าเดี๋ยวย่างเบิ่งค่ะพี่น้อง มีต้นม่วง อ่าต้นบักม่วงเนาะค่ะ บ่บ่ทันใหญ่เนาะค่ะบ่ทันใหญ่เพิ่นของกะ อ่าน เริ่มเริ่มปลูกเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ซื้อพันธุ์ อ่าจักบักม่วงพันธุ์ใดแหน่บุ อ่า ผู้เจ้าของนาเพิ่นน้องชาย เล่าบ่อยู่เลยบ่ได้ถามอ่าเลยบ่ได้ถามเนาะค่ะบ่ได้ถามเลาว่าบักม่วงพันธุ์อีหยังมื้อนี้ก็ เบิ่งไปนำกันก่อนเนาะค่ะ เบิ่งไปนำกันชมไปนำกันโอ้อ่อนซ้อนอากาศดีค่ะพี่น้อง ลม ลมเย็นสวยสวยค่ะ อ่าฝั่งนี้ก็เป็นป่าอ้อยค่ะ อ่าแถวบ้าน แถวบ้านพิมพ์นี่ สิเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อ่ามีป่าอ้อยป่ามัน ป่าข้าวเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพิมพ์สิพาคุณผู้ชมย่างเข้าไปเบิ่งใน ในป่าข้าวนำค่ะอยู่ใน ในพื้นที่ที่ที่เฮ็ดนานํค่ะเดี๋ยวตอนนี้เฮาเบิ่งสาก่อนค่ะเดี๋ยวเบิ่งไปฟัง ฟังทางพุ่นไหมค่ะพี่น้องตอนนี้พิมพ์ยืนอยู่ห่มอยู่ค่ะ ฟังทางพุ่นสิเป็นต้นกล้วยอยู่ค่ะ เราลงกกกล้วย น้ำหลายแล้วค่ะ น้ำหลายแล้ว สานี่เลิกสามเมตรค่ะ พี่น้อง เลิกสามเมตร ไอ้นี่น้ำขึ้นมานี่ก็ จาก จากพื้นสา จาก จากพื้นสาขึ้นมา ถึง ถึงขอบสระนี่สามเมตรค่ะ แสดงว่า น้ำ แสดงว่าความลึกเดี๋ยวนี้จาก อ่า จากพื้นน้ำ อ่า จากพื้นน้ำ ลงไป ก้นสระนี่สองเมตรแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ เพราะว่าความลึกของสระนี่คือสามเมตรค่ะ โอ้ย กกบักม่วง เป็นตาสะอ่อนค่ะพี่น้อง เป็นตาสะอ่อนหลาย ต้นบักม่วง ต้นข้างหน้านี่เป็นกกไม้ใหญ่ค่ะ ต้นประดู่ใหญ่ค่ะ ประดู่ใหญ่ ธรรมชาติบ้านนาค่ะพี่น้อง ลมเย็นสวยสวย โอ้ย เป็นหลงแสงสีหลง หลงแสงสีหลงป่าคอนกรีตอยู่ตั้งว่าสามสิบปีเนาะค่ะพี่น้อง กลับมากะย้อน ย้อนโควิดนี่แหละค่ะ ธุรกิจล่มเนาะค่ะ ธุรกิจล่ม อ่า ธุรกิจล่ม บ่มีหม่องไป กู้สาดกู้เสื่อกู้หมอนกลับบ้านค่ะ กลับบ้านนาเฮา สวรรค์บ้านนาค่ะ พี่น้อง สวรรค์บ้านนา ต้องขอบคุณค่ะ ขอบคุณโควิดที่เฮ็ดให้เฮาได้กลับบ้าน อ่า ข้างหน้านี่เป็นแปลงนาค่ะ เขากำลังงามเลย ต้นไม้ที่เห็นเห็นอยู่นี่ พ่อเราอนุรักษ์ไว้เด้ค่ะ เราอนุรักษ์ไว้จั่งต้น ต้นไม้นี่เป็นต้นไม้หายากจั่งเห็นข้างหน้านี่ ต้น ต้นงิ้วผาแม่ค่ะ คุณผู้ชม ก็หาเบิ่งยากแล้วเด้ค่ะ แต่ว่าอยู่นาพิมพ์นี่สิมีกกงิ้วผาขึ้นเรื่อยๆค่ะ เอ่อ เบิ่งจังหนึ่งคันเบิ่งเป็น เป็นปริศนาธรรมได้ค่ะ <laughs> กกงิ้วค่ะ ข้างหน้านั้น ป่ากล้วยด้านหน้านั้นสิเป็นสระน้อยค่ะ มีสระสระน้อย นี่ ต้นบักพร้าว ต้นบักพร้าวค่ะพี่น้อง ต้นบักพร้าว มีต้นบักเขือกับเลาปลูก ปลูกบักบวบมันเป็นต้นแตงน้อนี่ น่าสิเป็นต้นบักบวบค่ะ ต้นบวบ น่าสิเป็นต้นบวบค่ะพี่น้อง น้องเลาเฮ็ดไว้ เลาเฮ็ดไร่นาสวนผสมค่ะ เลาเอาปลามาปล่อยแล้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวอัน ฉันสิไปสัมภาษณ์น้องชายเบิ่งว่าเลาเอาปลามาปล่อยหลายปานใด พอดีอันพ้อหน้าน้องชายแล้วค่ะ สิถามเลาเบิ่งก่อน อันปล่อยปลา ปล่อยปลาในในสระไปเกาะ
ปล่อยมื้อเช้านี่
ปล่อยมื้อเช้าติ
ครับปล่อย
ปล่อยหลายปานใด
ปลาปลานิลสองพันปลาตะเพียนสองพันปลาดุก
โอ้
ปลาดุกอุยพันเจ็ด
โอ้ ปล่อยหลายอย่างเลยตัวนี้
แม่น
เอามันสิบ่กินกันติ
บ่มันเป็นปลากินพืช
มันเป็นปลากินพืช
อืม
โอ้ อะปล่อยนำกันได้
แม่น
อืม
ถ้าปลาซุมนี้ใหญ่เราจั่งเอาปลานั่นมาปล่อยก็ได้อยู่ถ้า
ยังเกาะ ปลานิลสองพัน ปลาตะเพียน
ปลา ปลาตะเพียนสองพัน
ปลาหยังอีก ปลาดุกอุยติ
ปลาดุกอุย
อีก โอ้หลายเติบตัวนี้เนาะ
พันเจ็ด
หลายเติบตัวนี้ปลา
เงินเงินหกพันนี่ล่ะ
โอ้
เช้านี้
ติ เงินหกพันบาทติ โอ้ย แต่สะอ่อนพี่น้องเอ้ย ฉันอันย้อนย้อนว่าบ่กล้าบ่กล้าเฮ็ดเนาะ บ่บ่กล้าเฮ็ดเลยบ่ได้ขึ้นเล่าเนาะ น้องชายค่ะ น้องน้องชายเราเฮ็ด เราเฮ็ดอันโครงการโครงการหลวงอันนี้เป็นว่าเพิ่นว่าเพิ่นขุดสาฟรีให้อยู่ละเนาะ เฮาให้ค่าน้ำมันเท่าใดเกาะตอนนั้นค่าค่าหรือว่าค่าหยังเพิ่นเกาะ
สามพัน
สามพันเนาะ อันเพิ่น
โครงการสามพัน
โอ้
ถ้าทางอื่นเขาเจ้าสองพันห้าล่ะ
เออว่าคันว่าฟรีกะกะแม่นว่า อัน
เป็นโครงการสามพันนี่ล่ะ
เออกะกะว่าสามพันคันว่าฟรีกะว่าได้
แต่ซ้ำได้ฟรี
ได้ ได้ให้เพิ่นสามพันก็ถือว่า มันก็หาไสได้ละเนาะสาหน่วยใหญ่ปานนี้แหม เคยเคยมาเฮ็ดคลิปแล้วล่ะค่ะแต่ว่ามื้อนี้สิมาอัปเดตตอนที่ว่าอันเราลงปลูก พืชปลูกไอ้ต้นไม้ต้นไหลแล้วแล้วนี่ล่ะค่ะเลยว่าพาพี่น้องมาเบิ่งค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะบางต้นพรีมอาจสิบ่รู้จักชื่อเด้อค่ะอ่าบ่แน่ใจก็สิบ่เอ่ยชื่อเด้อค่ะเพราะว่าน้องชายผู้เพิ่นให้ข้อมูลเพิ่นก็ย่างอยู่พู้นค่ะอยู่ไกลๆเป็นอันว่ามื้อนี้เราย่างเบิ่งกันไปค่ะต้นใดรู้ชื่อพรีมก็สิเอ่ยชื่อเด้อค่ะต้นใดบ่รู้ชื่อเราก็ย่างเบิ่งไปนำกันค่ะพี่น้อง อันนี้แม่นสิแม่นถุงยางเราเราเพิ่งเอาปลามาปล่อยค่ะคุณผู้ชม อ่าน้องชายค่ะเราเพิ่งเอาปลามาปล่อยพุ่นน่ะถุงยาง โอ้ยเห็นแล้วสะอ่อนอ่อนซ้อนค่ะ อืมอ่อนซ้อน สิบ่ได้เฮ็ดนำเลาซะบ่ปีหน้านั่น นาผู้ขาก็พอมีอยู่นะ <laughs> พอมีอยู่แต่ว่าบ่มีคนพาเฮ็ดค่ะ บ่มีคนพาเฮ็ด บ่มีคนพาเฮ็ดพาสร้าง นี่มาอีกฝั่งหนึ่งค่ะมาอีกฝั่งหนึ่ง ช่วงนี้กกกกกล้วยสิหลายเนาะค่ะฝั่งนี้ ต้นกล้วยหลาย โอ้ อันนี้สิแม่นต้นฝรั่งกิมจู อืม เราซื้อต้น อ่า ต้นที่เขา เขาเจ้าตอนไหมคะ เขาเจ้า เราซื้อต้น ต้นตอนมา กิ่งตอนมาไหมคะ เพิ่นซื้อมาลงหลุมเลยค่ะ พี่น้อง ฝรั่ง สมัยก่อนก็พากันใช้ชีวิตอยู่เมืองกรุงเมืองหลวงอยู่กรุงเทพพู้นล่ะค่ะ ทำมาหากินอยู่กรุงเทพเบิดครอบครัวฉัน โควิดนี่ล่ะ เฮ็ดให้ได้กลับมาบ้านก็ ฉันก็เลยว่าขอบคุณค่ะโควิด ฉันก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ คันบ่มีโควิดนี่ ซุมเราก็สิหลงแสงสีอยู่กรุงเทพพู้นล่ะค่ะ หาเงินหาเอาแต่ตายเป็น จักว่าหาแล้วจักไปไสบัดนี้เงิน หาใช้หนี้ว่าซั้นค่ะพี่น้อง หาเงินใช้หนี้ใช้สินว่าซั้นค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จั่งแม่นตั้งชื่อมาถูกเนาะค่ะ ตั้งชื่อเงินใน ในเงินนั่นเพิ่นก็เขียนไว้ว่า ธนบัตรนี้เป็นเงินที่ใช้หนี้ได้ตามกฎหมายพะนะค่ะพี่น้อง โอ้ย จั่งแม่นคักแม่นแน่ค่ะ แม่นความเพิ่นอีหลีเนาะค่ะเนาะ พรีมคิดพ้อเพลงหนึ่งค่ะพี่น้อง เพลงในน้ำมีปลาในนามีข้าวไหมคะ เดี๋ยวพรีมสิร้องให้คุณผู้ชมฟังจักหน่อยค่ะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานี่แสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพ พ่อขุนรามคำแหง คำจุนให้ชาติไทยไพศาลค่ะ คุณผู้ชม ฟังน้อยเดียวค่ะ คุณผู้ชมเป็นจั่งใดค่ะ เสียงพรีมเป็นจั่งใดน้อ แม่นอยู่เดะค่ะพี่น้อง ประเทศไทยเรานี่ล่ะ ดีที่สุด ดีที่สุดเลยค่ะ ประเทศไทยอุดมสมบูรณ์ อู่ข้าวอู่น้ำค่ะ คุณผู้ชม นี่เป็นหนทางค่ะพี่น้องหน้าติดทางเด้ค่ะ หน้าติดทางดำไหมค่ะพี่น้อง นี่แม่นสาเนาะค่ะนี่แม่นสา อยู่ติดหนทาง เรากำลังสิสร้างกระท่อมอยู่ค่ะสร้างกระท่อมคันบ่สร้างกระท่อมไว้ป่าสิเสียเด้ค่ะคันบ่มีคนมาเฝ้า <laughs> ต้องสร้างกระท่อมเรา เราสิสร้างไว้น้ำหุ่มหุ่มน้ำมันนี่แหละค่ะกกไม้ใหญ่ ค่ะมีกกไม้ใหญ่เนาะ กกไม้ใหญ่ คุณผู้ชมเบิ่งกกไม้ใหญ่เด้อค่ะ ค่ะเป็นจังใดค่ะพี่น้อง พิมพ์ผ้ายางเลาะอ้อมคู่สาค่ะบางหัน <laughs> โอ้ยมาเศร้าโฮมแล้วค่ะเศร้าโฮมแล้ว โฮมกับอยู่ข้างทางนี่แหละค่ะพูนบัดนี้ พิมพ์สิได้ย่างกลับขึ้นไป อ่าทางกลับบ้านสิมีกระท่อมอีกกระท่อมหนึ่งเด้อค่ะแต่ว่าตะกี้มากับรถพี่สาวบัดนี้เพิ่นทิมฉันไว้นี่ เพิ่นทิมฉันไว้นี่บัดนี้ฉันสิได้ย่างย่างกลับขึ้นไปทางคุณเด้อค่ะพี่น้องย่างขึ้นไปพูนนะรถจอดอยู่พุ่นค่ะพี่น้อง พุ่นนะพิมพ์สิพิมพ์สิได้ย่างขึ้นไป ย่างค่ะย่าง พิมพ์ย่างค่ะย่างน้ำก้นรถ <laughs> เพราะว่าฉันค่าแต่อันค่าแต่ถ่ายรูปแม่ค่ะ ค่าแต่ถ่ายวิดีโอฉันเลยได้ย่างได้บัดนี้ ย่างเอาค่ะ เอ้า เกิดเป็นลูกชาวไร่ชาวนานี่ข้านย่างบ่ได้เด้ค่ะพี่น้อง ห้ามข้านพ่อกับแม่ว่า ห้ามข้านมรดกพ่อแม่ให้นี่ คือแขนขาว่าสั่นค่ะ <laughs> พ่อกับแม่ฉันว่า มรดกแม่ให้นี่คือแขนขาว่าสั่น แล้วเราบอกว่ามีแขนมีขาเราห้ามข้านเขาว่าจังสี่ละค่ะ เอาหันนี่มาพ่อยอดกระเดาแล้วค่ะพี่น้องฉันสิเก็บผักกระเดาได้ปะนี่ เก็บผักกระเดาไปลวกก่อนค่ะ เก็บผักกระเดาค่ะพี่น้องเก็บผักกระเดา โอ้ยมันหยาบ เก็บสะเดาเก็บสะเดาค่ะ คันลงทงลงทานี่มันบ่อึดของอยู่ของกินไหมค่ะ อันผักกะบ่ได้ซื้อเด้ค่ะ คันแม่นอยู่ นี่ค่ะเก็บผักกระเดาไปลวกบ่เอาหลายเด้ค่ะเพราะว่า อันลวกหลายมันได้ถิ่มไหมค่ะ พอแล้วค่ะพี่น้องซ้ำนี่ล่ะคันแม่นคนไทยเนาะคันแม่นคนไทยเขาเจ้าสิไปลวกจิ้มน้ำปลาหวานพะนะค่ะแต่ว่าพิมพ์บ่กินเด้กับน้ำปลาหวานอันคันกินสะเดากับน้ำปลาหวานสิกินให้ยังเนาะกินให้มันหวานบานี่ดอกกินสะเดามันต้องขมเด้ค่ะอ่ากินสะเดามันต้องขมฉันจะเอาไปกินกับป่นปลา <laughs> ป่นปลาละค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บค่ะอ่ะย่างต่อค่ะเดี๋ยวฉันฉันสิพาไปเก็บผักอีกเก็บผักอีกค่ะอันนี้ก็แม่นยอดกระถินเนาะค่ะยอดกระถินนี่ก็กินได้เด้ค่ะบ่บ่แม่นเอาไปให้กระต่ายเด้ค่ะ <laughs> สิเว้าเพื่อนเจ้าของให้ฟังเนาะอันเอี้ยเราเอาไปอยู่น้ำอยู่เมืองนอกไหมค่ะเห็นกกเกษตรนี่บ่ได้เด้ค่ะพี่น้องเห็นกกเกษตรบ่ได้เอี้ยเราไปเก็บอันบัดนี้อันคนอันเมี่ยงนั่นถามเล่าว่าเอาไปยังว่าซั่นเราเลยว่าเอาไปให้กระต่ายไปนะคะ <laughs> เก็บปักแข้งเก็บผักเกษตรน้ำด่างไหมค่ะบัดนี้เมืองนั่นเขาบ่เคยเห็นเขาบ่กินเนาะเขาบ่ฮู้ว่ามันเป็นผักเนาะอันเขาถามว่านี่กฐินได้แล้วค่ะอันเว้านิทานความให้พี่น้องฟังบัดนี้เขาถามเล่าว่าเจ้าเอาผักอันซุ่มนี้ไปยังเจ้าเอาหญ้าซุ่มนี้ไปยังว่าซั่นเราเลยว่าเอาไปให้กระต่ายพะนะคะ <laughs> กฐินค่ะกฐินกับบักแข้งอันอันนี้เว้านิทานความให้ฟังเนาะค่ะสมัยไปเมืองนอกกับเอี้ยไหมค่ะอันอันนี้อยู่บ้านนอกค่ะบ้านนอกเฮาก็กินแล้วเฮาบ่เอาไปให้กระต่ายแล้วเอาให้ซุ่มเฮานี่ล่ะค่ะกินใส่นอหมากเกษตรอยู่ใส่นอบัดนี้มีแต่ยอดมันเดี๋ยวฉันสิหาหมากมันอุ้ยเห็นแล้วค่ะกฐินค่ะหมากเกษตรคันบ้านอันบ้านฉันเอิ้นหมากเกษตรค่ะแต่ว่าภาษาภาคกลางเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นกฐินค่ะเอิ้นกฐินเก็บผักค่ะเก็บผักเก็บหมากเกษตรเก็บหมากเกษตรค่ะพี่น้องเก็บหมากเกษตรโอ้ยห่าวเอาไปจังสี่เลยค่ะอ่าของชอบค่ะของชอบย่างตัวค่ะพุ่นละข้างหน้ารถพุ่นละย่างตัวอันฉันต้องกลับบ้านแล้วค่ะคุณผู้ชมอ่าเพราะว่าพี่สาวเราถ่าค่ะเราเขียวเราเขียวฉันแล้วมาเร็วๆว่าซั่นสิได้กลับบ้านแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะมื้อนี้พามาเลาะไฮ่เลาะนาเนาะค่ะคุณผู้ชมคันชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ในเด้อค่ะอ่าฝากฝากโฆษณานะคะเด้อค่ะเอ่อขอความกรุณาซอยกดเบิ่งโฆษณาให้ผู้ขาในเด้อพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมลา เอฟ ซี ไปก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ